ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 นะครับ ก็สวัสดีผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับครูกอล์ฟเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ สาระดนตรีในหน่วยที่1นะครับ ก็คือต่อจากคาบที่แล้วนะครับ ในหัวข้อเรื่องเครื่องดนตรีบรรเลงจังหวะและทำนองนะครับ ใน EP 2 กันนะครับ เนื้อหาสาระนะครับ มีอะไรบ้างเพิ่มเติมนะครับ ในคาบนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในดนตรีสากลกันนะครับ ในดนตรีสากลนะครับ ก็จะประกอบด้วย จังหวะและทำนองเหมือนกันนะครับ ก็ดนตรีสากลนะครับ จะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะครับ แต่ถ้าเป็นดนตรีไทยจะมีด้วยกัน 4 ประเภทนะครับ ดีดสีตีเป่านะครับ แต่ถ้าเป็นดนตรีสากลนะครับ จะมีด้วยกัน 5 ประเภทนะครับ ก็คือเครื่องสายนะครับ เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องตี แล้วก็เครื่องประเภทลิ่มนิ้วนะครับ หรือคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ทีนี้การบรรเลงดนตรีสากลนะครับ ด้วยเครื่องประกอบจังหวะนะครับ เครื่องประกอบจังหวะที่ครูบอกกันแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเครื่องประกอบจังหวะในประเภทดนตรีสากลนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นประเภทเครื่องตีทั้งหมดนะครับ มีบทบาทสำคัญมากนะครับ ในการใช้กำกับจังหวะ และก็บทเพลง และก็บรรเลงในวงดนตรีนะครับ เครื่องดนตรีสากลนะครับ ประกอบจังหวะนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ 1 กลองเบสนะครับ กลองเบสเป็นเครื่องดนตรีกระทบ 2 หน้านะครับ ขึงด้วยหนังกลองนะครับ เป็นกลองขนาดใหญ่ แล้วก็ ใช้ตีเน้นย้ำจังหวะเพื่อให้เกิดความหนักแน่น บางครั้งใช้รัวนะครับ เพื่อเกิดความตื่นเต้นได้นะครับ กลองเบสก็คือกลองที่เราใช้ในขบวนแห่หรือขบวนพาเหรดนั่นเองนะครับ ที่มีจังหวะตึงตึงตึงเห็นไหมครับ นั่นก็คือกลองเบสนะครับ คอยให้จังหวะนะครับ ให้จังหวะการ เคลื่อนที่นะครับ การใช้เท้านั่นเองนะครับ นี่ก็คือความสำคัญของกลองเบสนะครับ แล้วก็ให้จังหวะกับเครื่องดนตรีนะครับ จะได้ ตีให้ลงจังหวะนั่นเองนะครับ นี่ก็คือกลองเบสนะครับ ต่อมาฉาบนะครับ ฉาบเป็นเครื่องดนตรีประเภทประกอบจังหวะเหมือนกันนะครับ มีรูปร่างคล้ายจานนะครับ ลักษณะจะใหญ่กว่าฉาบของไทยนะครับ แล้วก็ใช้ตีเป็นคู่นะครับ คอยควบคุมจังหวะ มีลักษณะเสียงที่ดังกังวานนะครับ ตีครั้งก็จะเป็นแช่แช่อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ กลองชุดนะครับ กลองชุดก็เป็นเครื่อง ประกอบจังหวะเหมือนกันนะครับไม่ใช่เป็นเห็นมีหลายตัวนะครับเห็นกลองชุดมีทั้งฉาบมีทั้ง ก็มีกลองเบสมีอะไรมีเยอะแยะเลยน่าจะเป็นกลองเป็นพวก บรรเลงทำนองไม่ใช่นะครับกลองชุดนะครับเป็นเครื่องประกอบจังหวะนะครับเพราะว่ากลองชุดเป็น เครื่องมีด้วยกลองหลายชนิดนะครับชนิดต่างๆนะครับนิยมใช้นะครับประกอบวงดนตรีทั่วไปนะครับทำให้บทเพลงนะครับมีความสนุกสนานนะครับ ต่อมานะครับกลองทิมพานีนะครับเป็นกลองที่ปรับระดับเสียงได้นะครับมีลักษณะเสียงทุ้มนะครับนุ่มนวลแล้วก็มักใช้ในวงออเคสตรานะครับเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ควบคุมความช้าและก็เร็วของบทเพลงนะครับมีระดับเสียงเนี่ยเทียบกับเสียงเบสที่แสดงถึงอำนาจความตื่นเต้นนะครับต่อมานะครับกลองสแนร์นะครับกลองสแนร์นะครับเป็นกลองชนิดเล็ก ประกอบด้วยแผงลอย แผงลวดนะครับแล้วก็ขึง รัดผ่าน ผิวหนังกลองด้านล่างนะครับมีกลองมีเสียงดังแล้วก็ดังแต๊ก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 ประมาณนี้นะครับใช้ควบคุมจังหวะแล้วก็ทำนองนะครับทำให้เกิดความพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็ตัวกลองทำด้วยไม้นะครับหรือโลหะนะครับ ต่อมานะครับเมื่อกี้เป็นเครื่อง ประกอบจังหวะใช่ไหมครับเครื่องจังหวะต่อมานะครับเครื่องดนตรีสากลประเภทดำเนินทำนองนะครับดำเนินทำนองก็คือเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงและก็เสียงต่ำก็คือมีไล่ตัวโน้ตโดเรมีฟาซอนนั่นเองนะครับไล่ได้หลายระดับนะครับหลากหลายเสียงแล้วก็บรรเลงเป็นทำนองเพลงทำให้เกิดความไพเราะนะครับ เครื่องดนตรีนะครับชิ้นแรกก็คือเปียโนนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภท ลิ่มนิ้วนะครับลิ่มนิ้วก็คือใช้นิ้วนะครับที่มีเสียงไพเราะและก็บรรเลงได้ทั้งทำนองและก็เสียงประสานนะครับโดยสายจะถูกเชื่อมโยงไปที่คีย์บอร์ดนะครับทำให้เกิดลักษณะต่างๆนั่นเองนะครับลักษณะเสียงที่ต่างๆนะครับเมื่อไล่เสียงนะครับตึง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 อะไรแบบนี้นะครับก็จะไล่ได้หลายเสียงนะครับเห็นไหมครับตัวคีย์บอร์ดของมันนะครับ ต่อมานะครับออร์แกนนะครับออร์แกนลักษณะจะคล้ายกับเปียโนเลยนะครับใช้บรรเลงทำนองที่มีเสียงอ่อนหวานและก็นุ่มนวลนะครับเพื่อเพิ่มความอ่อนหวานไพเราะให้กับทำนองเพลงนะครับ ต่อมาไวโอลินนะครับไวโอลินเป็นประเภทเครื่องสายนะครับก็คือใช้ด้วยการสีนั่นเองนะครับแต่ทำไมเราถึงไม่เรียกเครื่องสีนะครับ ดนตรีสากลนะครับถ้าเกิดมีสายก็จะจัดอยู่ในประเภทเครื่องสายไปเลยนะครับ ใช้ดำเนินทำนองเป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมมากนะครับทุกคนส่วนใหญ่นะครับนักเรียนจะรู้จักนะครับไวโอลินนะครับมีเสียงดังแหลมแล้วก็เล็กกังวานนะครับไพเราะนะครับบางครั้งก็ใช้ในการเดี่ยวไวโอลินนะครับแล้วก็ยังเพิ่มความไพเราะให้กับบทเพลงได้มากนะครับต่อมาเชลโลนะครับเชลโลเป็นเครื่องดนตรีเครื่องสายเหมือนกันนะครับมีรูปร่างคล้ายไวโอลินนะครับแต่จะใหญ่กว่าประมาณ 3 เท่านะครับใช้ดำเนินทำนองเพลงที่มีลักษณะเสียงทุ้มต่ำนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไวโอลินจะเป็นเสียงแหลมสูงนะครับใช้บรรเลงทำนองเพลงเศร้าได้ดีนะครับเชลโลจะนิยมใช้ในเพลงเศร้านะครับแต่ไวโอลินจะใช้ใน เพลงที่ เกิด ความฮึกเหิมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับกีตาร์ใช้ดีดนะครับได้ทั้งแนว ทำนองและก็คอร์ดนะครับกีตาร์นะครับนี่เป็นประเภทดีดแต่อยู่ในเครื่องสายนะครับเพื่อสร้างความไพเราะสนุกสนานให้กับเครื่องดนตรีชนิดอื่นนะครับในวงแล้วก็มีลักษณะเสียงดังกังวานนะครับแล้วก็บรรเลงได้หลากหลายอารมณ์นะครับกีตาร์ก็จะมีด้วยกัน2ประเภทนะครับก็คือกีตาร์ไฟฟ้ากับกีตาร์โปร่งนะครับ ต่อมา คลาริเนตนะครับคลาริเนตนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับประเภทเครื่องเป่าลมไม้นะครับมีเสียงดังกังวานไพเราะนะครับแล้วก็น่าฟังนะครับใช้บรรเลงให้ทำนองเพลงมีความชัดเจนนะครับคลาริเนตนะครับ ต่อมาทรัมเป็ตนะครับทรัมเป็ตเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าเหมือนกันนะครับเป็นเป่าลมทองเหลืองนะครับใช้เป่าทำนองเพลงให้มีความสดใส สง่างามและก็มีพลังนะครับ ต่อมาก็คือแซกโซโฟนนะครับเป็นเครื่องดนตรีเป่านะครับ ในกลุ่มเครื่องเป่าลมไม้นะครับกับมันจะแยกกันนะครับเครื่องเป่าลมไม้กับเครื่องเป่าทองเหลืองนะครับใช้เป่าเป็นทำนองที่ไพเราะนะครับสดใส แล้วก็นุ่มนวลนะครับสามารถที่จะบรรเลงได้ทั้ง ทำนองเศร้าและก็สนุกสนานนะครับทำให้เพลงเนี่ยมีความไพเราะนะครับ ต่อมานะครับฟลุตนะครับฟลุตเป็นเครื่องดนตรีที่ให้เสียงไพเราะนะครับนุ่มนวลมากนะครับแล้วก็ใช้เป่าเป็นทำนองนะครับ สามารถเป่าขึ้นเสียงสูงได้ดีนะครับฟลุต แล้วก็ต่อมาอันที่10นะครับ แฟนฮอนนะครับเป็นเครื่องเป่าลมไม้ทองเหลืองนะครับใช้เป่า บรรเลงนะครับทำนองบทเพลง ให้ความ นุ่มนวลนะครับกับแล้วก็กังวานโปร่งสบายนะครับ โอเคนะครับต่อมาก็คือการบ้านนะครับการบ้านนะครับให้นักเรียนนะครับ เลือกเครื่องดนตรีนะครับ สากล2ชิ้นนะครับที่ใช้บรรเลงนะครับ ประกอบจังหวะและบรรเลงทำนองนะครับลักษณะก็จะคล้ายกันนะครับกับการบ้านคาบที่แล้วนะครับแต่ให้เปลี่ยนจากดนตรีไทยนะครับให้เปลี่ยนมาเป็นดนตรีสากลนะครับมาอย่างละ1ชนิดนะครับก็เท่ากับว่า2ชนิดนะครับก็มีบรรเลงทำนองและก็ ประกอบจังหวะนะครับแล้วก็อธิบายนะครับ ประเภทและหน้าที่ของมันนะครับว่าเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรนะครับหน้าที่ทำหน้าที่อะไรนะครับในวงนะครับ ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้นะครับครูก็ขอจบนะครับการสอนนะครับในหน่วยที่1กันนะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคาบถัดไปนะครับอย่าลืมส่งการบ้านทำการบ้านส่งครูด้วยนะครับ ก็วันนี้ครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคาบถัดไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย